ครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับตะวันฉายนะครับ ลงนวมนะครับกับ สินสมุทรนะครับแล้วก็มีเจ้าปตท คอยช่วยลุมนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับสินสมุทรนี่โหตัวใหญ่มากนะครับ นี่สั่งตรงมาจากวีน่ามวยไทยนะครับพัทยาเลยนะครับ เอามาช่วยน้องลงนวมนะครับ สินสมุทร ช่วยตะวันฉายนะครับลงนวม แล้วก็มีเจ้าปตทนะครับนี่ปตทก็มาด้วยนะครับ ดูสเต็ปขานะครับ ตอนแรกผมเห็นสินสมุทรนี่ผมนึกว่าแขกนะครับ หน้าตาเหมือนพวกแขกขาวพวกอินเดียอะไรเงี้ย นี่ครับถือว่าได้ประโยชน์มากๆนะครับ มาช่วยลงนวมช่วยปั้มเนี่ยกับตะวันฉายนี่จะได้รู้ว่าแรงปะทะนี่ จะเป็นยังไงนะเวลาเจอ ไซส์ฝรั่งไซส์ยุโรปเนี่ย ถือว่า พอๆกับของจริงเลยนะครับเนี่ย สินสมุทรนี่ถือว่ามีประสบการณ์นะครับใน ONE Championship นี่โอ้โหประสบการณ์นี่เหลือๆเลยนะ อาควานี่เมืองไทยนะฉายาของเขา ตอนนี้ก็ เปลี่ยนทรงผมนะครับสินสมุทร พักก่อนครับนี่พักก่อนครับ
เว้น เฮ้ยถึงมาแล้ว <laughs> หมอดิ
อาจารย์มาดิครับ
หมอด
อาจารย์นี่ลงกี่ยกครับอาจารย์
อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเพราะเมื่อกี้ผมลอกเป้าอยู่แต่ก็ต้องลงไม่มีต้องมี
อ๋อ
4-5 ยกอะครับ
4-5 ยกครับก็เดี๋ยวมีปตทด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวมีปตท
อ๋อครับ ครับ
ก็ให้เขาป้องกันตัวให้เขาออกข้าง
ครับ ถือว่าได้ประโยชน์นะครับอาจารย์
อย่าให้อยู่กับที่ ได้ประโยชน์ครับ
ว่าสินสมุทรนี่ไซส์ฝรั่ง
ได้ตัวเขาไซส์ใหญ่อยู่แล้ว
ครับผมแล้วเขาก็มีไอ
ครับครับ
ประสบการณ์ใน ONE Championship สไตล์แบบนี้ครับผม
ครับได้ประสบการณ์แต่ตัวใหญ่อย่างเงี้ยถือว่าโอเค
ถือว่าโอเค
ตะวันฉายก็ต้องเล่นกับตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
ดีแล้วล่ะ
อาจารย์มองว่าเป็นไงครับไฟนี้ป้องกันแชมป์
ผมมองอนาคตนะครับเด็กคนนี้เพราะอนาคตเขาไกล
ครับ
ผมมองอนาคตคือป้อนอะไรไปแล้วเขาทำได้
ครับผม
แล้วก็ได้เหมือนกับที่ซ้อมเหมือนกับพระจันทร์ฉายซ้อมไปแบบไหนได้แบบนั้นเลย
ครับ ครับ
เด็กสองคนนี้อัจฉริยะนะถ้าเรื่องเกี่ยวกับชกมวยนะ
ครับ
ถือว่าโอเคเลยครับ
ครับครับอาจารย์ขอบคุณครับ ดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อครับ ยกที่สองครับ โอ้ย หนักเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นอดีตนักมวยเก่านะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อเก่าแกชื่ออะไรนะ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ลงคลิปให้แฟนคลับ FC ได้ดูคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับ เมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ปุ๋ยนะ สุเทพนนครนะ มีความคิดเห็น ยังไงเป็นความคิดเห็นของอาจารย์นะว่าการลงนวมกับสินสมุทรกับพวกปตท.ในพวกนี้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ ได้ประโยชน์เต็มๆนะ ก็ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายบนเวทีนะมันพอขึ้นไปแล้วมันเวทีมันสะเทือนแล้วมันมือก็จะไม่ค่อยนิ่งนะครับ ภาพมันก็จะสั่นๆนะครับก็เลยยืน ถ่ายอยู่ข้างล่างนะครับ หมดยกนะหมดยกปตท สวัสดีน้องชาย เป็นไงเรามีโอกาสอยากต่อยวันแชมเปี้ยนชิพไหม เนาะแต่พี่ดูโหได้นะไม่แน่หรอกพี่ว่านะน่าจะได้ชกวันละดูแล้ว ดูแล้ว แต่ก่อนตัวเล็กๆครับตะวันฉายอยู่กับปตทเนี่ยในรูปสมัยก่อนๆเนี่ยตัวเล็กตอนนี้โอ้โหตัวเบ้อเร่ออุ้ย ตอนนี้ก็ตัวเบ้อเร่อครับโตกว่าตะวันฉายแล้วโตกว่าปตทแล้วตะวันฉายเนี่ย อุ้ย ดูครับโอ้ย โอ้ย นี่ก็ออกเกือบ100แล้วแต่ว่ามันเป็นนวมใหญ่นะครับนวม18 ออนนะครับ ก็ถือว่าออกได้เกือบเต็มที่นะ แล้วก็ save ไปในตัวด้วยนะครับแต่ว่าชกจริงในตะวันฉายจะใช้นวมเล็กครับ แต่นี่คือเป็นการลงนวม เพิ่มแรงปะทะครับ อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วเอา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  หมดยกนะหมดยกนะ